กับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยทั้งวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา พูดถึงเรื่อง
มิดเลย
ว่านจูงนางนะครับผมที่หลายๆคนรู้จักกันก็คือตัวนี้ นะครับผม นี่ก็คือที่จะเป็นว่านจูงนางที่ว่าดอกทั่วๆไปที่จะมักจะนิยมเห็นตามป่าทั่วไปเลยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้นะครับผมก็นี่
เฮ้ยแต่เราเป็น
มันจะแตกต่างกันที่ดอกนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ก็คือต้นที่ เจอบ่อยๆในป่าโคกทั่วไปนะครับผมแต่อีกดอกหนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งตัวนี้แน่นอนว่าเป็นดอกที่หายากและมีกลิ่นที่หอม หอมมากๆเลยนะครับผมก็นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย ถึงต้นจะเหมือนกันแต่ดอกไม่เหมือนกันนะครับผมสังเกตดีๆนะฮะ ลักษณะแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม ว่านจูงนางนะครับผม เนี่ยว่านมหาเสน่ห์จากป่าโคกเลยนะผมของขลังจากป่าโคกเลยก็ว่าได้นะฮะ ที่คนนิยม มากเลยนะครับในตอนนี้ในเรื่องการค้าขายนะครับผม มีความเชื่อว่าใครปลูกแล้วนะครับผมจะทำให้ หลงรักนะครับผมและค้าขายดีลูกค้าเข้าตลอดนะครับผมนี่เลยด้วย ฤทธิ์ของว่านจูงนางนั่นเองนะครับผมลักษณะดอกตัวนี้ก็จะเป็นดอกที่หายากพอสมควรนะครับผมของผมมีอยู่ประมาณเอ่อสามต้นนะฮะก็ ทยอยออกกันบ้างแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับ ก็มีอยู่หลายต้นมากตรงนี้ที่ผมปลูกไว้นะฮะเป็นสายพันธุ์หายากก็จะมีต้นที่ใหญ่นะครับลักษณะแบบนี้เลย นี่นะครับผม ก็ปลูกรวมกันหลายชนิดมากอยู่ในนี้ก็นี่ครับผม นี่คือดอกหายากช่อของ ดอกจะสั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ที่หาได้ทั่วไปตามป่าโคกก็จะเป็นช่อดอกที่ยาวและสูงออกมาแบบนี้ นะครับผมนี่ แตกต่างกันนะครับผม นี่นะฮะอันนี้ก็คือช่อดอกมันจะออกสั้นๆนะครับผมประมาณนี้เองครับผม นี่ฮะ โอเค ตัวนี้ก็จะสูงออกมานะครับผมลักษณะแบบงอๆอย่างนี้กลิ่นตัวนี้จะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะครับผมแต่ตัวเนี้ยจะหอมกว่านะครับ เชื่อว่าหลายคนก็มีปลูกกันนะฮะท่านผู้ชม ว่านจูงนาง สำหรับผมถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่หายากนะครับผมโอเค
คนเดียวนี่แหละมันโดนฟ้องมาล่าสุด
นี่ฮะ ต้นแบบนี้เลย นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นว่านจูงนางอีกสายพันธุ์หนึ่งเหมือนกันนะที่ว่าหาได้ตามป่าโคกทั่วไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ผมจะไม่อยู่ใกล้นะเพราะว่าตอนนี้อยู่ใกล้เอ่อรังแตนเนาะ นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เองรังแตนอยู่หลังใบนี่นะฮะ ผมจะไม่เข้าใกล้นะครับผมนี่ ว่านจูงนางที่หลายๆคนนิยมปลูกกันนะครับผมและพก หัวของว่านตัวนี้นะครับผมไปติดร้านทุกร้านเลยนะครับผมจะทำให้ค้าขายดีเนาะท่านผู้ชม นี่เลยครับ ตัวนี้ก็ปลูกข้างโอ่งนะท่านผู้ชม นี่นะครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤดูฝนก็เริ่มเข้ามาใกล้แล้วนะฮะ วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ออกข้างนอกนะผมก็อยู่แต่ในบ้านถ่ายคลิปแต่ที่บ้านนะครับผม ก็ยังดีที่มีสมุนไพรให้ถ่ายอยู่และมีว่านให้ถ่ายอยู่นะครับผม ก็พอมีลงคลิปไปวันๆเนาะท่านผู้ชม นี่นะฮะ วันนี้มาเสนอในเรื่องว่านจูงนางนะครับผม นี่ครับ
แน่นอน
โอเค มีหลายชนิดมากสมุนไพรบ้านผมนะฮะที่ผมปลูกไว้นะผม โอเคครับ
อยู่ไกลกันบ้างก็ค่อยเย็น จริง
นี่นะฮะท่านผู้ชมอยู่ฝั่งนู้นเลย นี่ฮะ ผมไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวจะโดนตอดเอา ช่วงนี้ฝนมันตกมันเย็นนะฮะผมไม่กล้าให้เขาตอดเท่าไหร่ มันหนาว นี่และตอนนี้เราก็ปลูก นี่เลยครับผมพลูช้างใบด่างเนาะ นี่ฮะปลูกได้ประมาณ ก็สามสองสามวันที่แล้วนี่แหละ ก็ได้ประมาณนี้ละเกิดดีมากท่านผู้ชมผมจะให้มันเลื้อย ขึ้นต้นไม้ตัวนี้นะฮะมันจะสวยกว่าอยู่ในกระถางนะครับผม นี่ครับ นี่ต้นสามสิบฮะ ออกเถาใหม่แล้วนี่ โอเค นี่ก็มีแมวข้างบ้านด้วยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับว่านจูงนางสายพันธุ์หายากของเราวันนี้นะครับผมนี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ